สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเบิร์ดนะคะ อยู่ใน EP 10 นะคะ EP 10 ของเบิร์ดนี่ก็จะทำเป็นว่าเกี่ยวกับส้มตำนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูว่าจะมีตำอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาพบกันเลยแล้วนะคะ เราก็จะสู่ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะมาบอกวัตถุดิบที่เราจะทำมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ1ค่ะ มะละกอค่ะ2นะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกหมูยอแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้เราก็จะผสมเป็น กุ้งสดไปด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนแล้วก็พวก เครื่องที่ตำต่างๆ แล้วก็พวกเครื่องปรุงนะคะ โอเคค่ะเอาแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนการทำนะคะ1นะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ เราก็จะกินเผ็ดนิดนึง เพราะว่าวัตถุดิบเราเยอะมากไม่ทันใจค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะตำพริกไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ตอมมือตอม
กูก็ไม่ถึงเหมือนกันเพื่อน อุ้ย
เราก็จะมาหั่นมะนาวนะคะ เราก็จะใส่มะนาวลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ค่ะ ตอบเลย ใส่น้ำปลาค่ะ พอมันเค็ม ต่อมาเราจะใส่น้ำตาลค่ะ เราเป็นคนกินหวาน พอแล้วมึง ตามด้วยผงวิเศษผงมหาศาล ใจเย็นน้องพี่ถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ยหัวเราะไปเลยเพราะเราไงเรา มันอร่อยอยู่ที่ผงชูรส ไม่ต้องพูดหรอกยังไงเราก็ต้องไปพากอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราตำเสร็จเราก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งสดนะคะ สดมาจริงๆ
กูขำได้เต็มที่ค่ะ
สดก็หนูก็กุ้งแล้วแหละ
นี่
เฮ้ย สดก็กุ้งก็หนูแล้วแหละ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งสุก ปลาหมึกค่ะ
เออแบ่งใส่ที่เหลือเอาแยกออกจากเอาแยกใส่จานพอ
หมูยอค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ การตำส้มของเรา เราก็จะเทใส่จานแล้วก็จัดจานค่ะโหหนักเหมือนกันนะเนี่ย ก็เสร็จแล้วนะคะ กับส้มตำของเรานะคะ ก็จะเป็นเวอร์ๆนี่ค่ะ บัตรออน
อร่อยไหมคะฝ้าย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อะไร
เป็นไงคะฝีมือตัวเอง
โอ้เผ็ดมากเลยค่ะ
จัดจ้าน
แต่อร่อยค่ะ
อร่อยค่
เป็นไง
จัดจ้านเหมือนคนทำ
ะ